สบายดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศตอนเช้านะอดม่ได้คือเขาเขามานั่งอยู่กกมังไห้ะน,ะนะ่มันน่แล้วก็กจะไปต่อไกลคือเขาเลยแก่เมือหม่นะเมื่อคืนนี้ก็บได้ไปดักสามนะทุกคน,คนไม่มีไฟท้ายนะไฟเบร์บัไดเอามือสากนะทุกคนโอ้ที่ไปจะไปดักคืนนี้ก็ปบปันไปเอ้ารอตอนเช้าคือเขาตอนนี้หนุกเขาก็โตอยู่ เอที่ไหนยังในเซลเมื่อนี้กะท่านรุ่นตำรวจต้องกันนะช่วยช่วยเพื่อจะจีไปต่อไก่ให้มันคันก่อนต่อกระใส่เสียงในโทรศัพท์มันตัวมันบัอยากแห้งเพื่อนนะห้างผมมีเอ็มบีสามนะถ้ามีเอ็มบีสามเปิดอ่ะมันแห้งมันจีดะยิงไก่นะอันนี้เสียงในโทรศัพท์มันบัแห้งเพื่อนแล้วก็เปิดกะอาจจะไปถ่ายไม่ลองเห็นอีกเว่าใส่โทรศัพท์เครื่องเดียวต่อนะถ่ายกับเครื่องนี้ต่อกับเครื่องนี้นะถ่ายยิงนกกระโด่งนะทุกคน มันจะขามากเลยน,ะนกหัวจุกก็เข้าหลายอยู่นะเข้ามาดิยิง้ถ่ายยิงนกกระโดดอ่ะทุกคนมาดิเข้ากันจะไปเก็บเอานกที่เายิงนะยิงประมาณสิบกว่าบาทแต่ทุกคนได้นกประมาณห้าตัวนะต่เมันค้างอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวจะไปเก็บเอาเลยให้ยิงไว้ยิงไ,งไ,งไว้เข้าม่ได้เก็บนะโนตรนะทุกคนยังค้างอยู่ตึงตัวหนึ่ง อามันเม่ได้นะบืนชิมาบึงทำมันตอกอนตอกระตอกอยู่ประมาณน,นี้นะตัวี่ตกลงนี้แหละเดี๋ยวบึงเต็มแหก่ของเราฮีน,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 ะะน,นก,กโดก,กัประติ๋วหนึ่งแตม้มสองนี่สองแตม้ม สามแต้มสี่แต้มนะทุกคนนุกตัวนี้งามนะทุกคน,น้ามนันมมกบกางก็ได้หานะเหมือนห้าก็าชีลงไปให้ห้าไปแล้วกินเผากินหนามก่อนหางัดคือเก่านะหงัดมัน เคยปั่นมันนะเาาันปั่นโอ้จะมาดูเจ้เว้ย ในยุคแต่คนกี่สวนในนกจีตู่ข่างตัวหนึ่งเอาไปได้ในจีตัวจ๋าไปแล้วไรมตัข่างนานตัวหนึ่งไม่ใช่ข่างนาน ดันไปคลองเข้านะดันก้นอยู่เมื่อก่อนกพอได้ยิงอยู่นะแต่ยิงเบือถือเออเข่าอยู่แต่ยิงก็ถือ โอ้มัรยากาศออกซีคึมๆจังหน่อยนะแดดสองตัวเมียว่าจังใดยิงนกได้สามสีโตลุกปืนจนเบิดเป็นถุง กินข้าหรือเปล่าให้ยังกินโหลาป่า mm. แก่งเกลียกโออ,อ,อเอาเกลียกไปนี่ป่าเอมาอมาให้อืแก่งยังสัตะนะแกงหนุกแกงหนุกเทวันนี่ฮะฮักแก่งเออคัดเนาะเอาได้มาใหม่อีกเด้ แล้วก็โตกระบะเนี่ยิงประมาณชิปสาวบาทใอหนุกชีโตโอ้ยมันตัวใหญ่เนอะแต่มันใหญ่สับเซาเหือดมันก็บอแม่แล้วนกอันนี้มาพี่น้องมากินข้าวนมกันมาหอดกินเลยนะดีคือกันเนาะจะแค้นยังมา ปันกะเป็นพ่สวแ่นหอย่างนี้รื้หวจริงเนาะจังหือวึงจังเนาะอดี๋ยวาก็อล่ยเพื่อนทมีนามันออกใจอะไรอยู่โอ้อย่าไปหะอย่าั่เนาะนี่นี่ก็มี nào rồi bây giờ cái này là sẽ bấy là nó ăn lืm cháu của mờ à nó đã khám mắt mất kĩ thuật rồi

ใ,ใส่กระชไลลายถอ,อนคนมาเลยถอนคนเจ๋อกึ้อยู่เรมีบอลในถอนแปลนบอลบอลแล้วลงดนหัวหรืเอเลาเราแกงนก30ทิพยังม่อีมอลองแกงนกจากโคกิเผื่อมในช่อีกส่วนนกข้านี้ สีให้เมียนั่นโรคคนหรือเผาวไว้นะเอาไว้ลาบตอนเพ็ญมาเจนี่ห้าวก็บชลงเห็ดเหยียดแล้วนาตัดละมันเพี้ยังเฮ้ยฮะโรคคนหนุกหนูหนุกเองมันตัวหน่่ยตัวย่อยโอ้เพื่อเฉได้ยชำนีกับพงแฮอย่างเด้อบัดคนมันลายเนะาะเอ้ยเชิญ่ห้าวกับไปตัดละมันฐานะะนี่ร้านไปตัดก่อนเลย รา้เช่าไปเลี้ยงเอาไปเดินาดองสองเซนบาทหลายแต่ล่มน้ำมันก็ได้ มันในเก็บใบนะนนนทุกคนบางคนเขาจะาตั้นล่เขาจะาทิดปลายมันออกก่อนนะแต่ว่าเท้าันทิดปลายนะปวดแขนปวดแขน งานบางนาเพชรบ่เอ้าเงิน้อนกึ่ไอ้ยนี่นะทุกคนมานี่พันได้สำนีนนะ เที่ยงกันนะทุกคนเดี๋ยวเสียหายย่ามกับนูก่อนจะถือจกุกโตนะครับกระชายใแต่ใช้มือขอมา่าพอแหละถือมือแล้วโตสองโตบางทีกะบางทีก็ไปถือเพื่โตเดี๋ยวจะไปย่ามก่อนล,ล้างแหลกเป็นจะได้หลั่นนะทุกคนหลากเลยเห็นดิขาวๆนะถือแล้วเดี๋ยวเอากันนะทุกคนโอ้ปีนุจ่จับมาเลยไปนุ่งห่างหน,น่อยห่งใหญ่ ว่าเห็ดใหม่ซับนี่กินยังอันนี้ฮะเบิ่งมันผิพด,พพดพลาดผิดพลาดกินผิดพลาดโผลนกแข้งน้อยเอาลาบสนามในไล่เอาปลากระจับในสนามมันอะไรไอ้ยังมันจะเป็นเนยะไอ้ยังมันเป็นี้ดินหัวนก เพื่อชีได้ยิ่งชำนีก็ตาจนที่เป็นวะแง่นเบินนนเนงน,นั้นตนักเงินบนตี้ว่าประธานที่คไปเก็บเอาแต่เจ้า่าโต๊ะเรไปจัดไปุเดกบยาไคือกนหน่มวหนักหมโุ่นเก็บเอาได้นี่ยไปยิงอนอกเขามันขาด

ดแต่มีหน่อยถ้านำมาจะน่ล่อเลตละดงในข้ใส่สุ่อยู่บ่ มันบ่มีสูงมืนดีแหละลาบหนกเฮาทุกคนแล้วอะไรได้นีน่ที่มันเหมินได้เจรอยเจงจะเรียกแต่สามาเพ่อนออกมากิขนข้าว้ำกัน แกงนกแสรวฉี่ไขาเมื่อเนี้ยราบนกจะม,นนกจมันถุยกัเบลาตนนกไม่ต้องวเนาะเป็นยังจะเป็นยังเนะจะเป็นยังจะเป็นคนเป็นคนคน,นีเนาะ เป็นคนก็ได้เป็นนะคนดีคนบดีหนักนะคนปากดีคนปากมามิ้งกันนี่มั้ยอะไรี่ปากมาก็คนจิตตกเสียงก็มีิ้งกันคือเป็นบ้าให้เปิดออกเสียงนั่งประคับมันเนาะเสียงแค่บางกวนาะ ยังบอกเอาดอกเินมานนันจใจเหรอยังไงพยนง่บม่เกาขาพี่กูเจ้ามันจะขาเดียวกันกูเจ้าไปถือเขาว่าขาวๆวนานาคนนั้นรู้ป่อเนาะใชจะเป็าขาวคนปิด ถืออีหยังจะถืออีหยังจะเห็ดหยังจะมาถืออะไ่ามันก็ถือไว้ตัวอย่างลายยาวเก็บกดมาจะได้เดือนเน่าอืมอืมโอเคต้อาอะไรมากมากินข้าวเอามาเด้อมาเด้อกินข้าวหลักลึกโซ่หลับลูกใหม่ ล่าผสมหูเอยังเลยมงัวจุกหรอนาชิ้นไปชี้ถ้วยนาย่องพูนก่อนแบบวงมากแพวกมันยิ่งไก่บางอย่างเอ้มันว่ามันได้กระหองตัวนึ่งยิงแม่มันหรือมานตายหรือเแล้ามันเก่งเท่าจอมันไปได้น้อยไม่ได้ยิง ัวเราเอาขึ้นเยได้จะมาส่งแล้วใครจะาทำนะนี่น่าไปได้อันนั้นหวงมันบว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 กแงเนยเ็ไปข้าเีงไปข้าเดียววีน่หกเองอ๋อดนห อบอกันเว้ยที้ได้น่อมไปจิ๊บไปอะไรเอานกี้รอเรียบนะเรียาเรียบเยนี่เาเทียงคันเอาไปเรียงนี่พี่น้องกระดองช่องแสบาทในเมาส์รถนี่น่าไ อืมนี่เราต้อ,อง,องยันบาท,ทมาเอาด้วยเอาเกินนะทุกคนเอาก็จะกินข้าวก่อนอะไรแบบนี้ข้าวเวลาเที่ยงกันกับเมียก่อนอย <c oughs> ากกินข,าขนา้าวกินน้ำแล้วอยกินถมต่อนะทีนี้เจ้าประสาทหล่ออ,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 อ่ะเจ้าชื่อพาไว้อีงกันอ่ะ

ทำแล้วก็เอาว่าอย่าพูนบวงไปย่กินบวงเอากินเจ้าเจ้พยากกินบวงเอ้าเจ้าเฮดเอจ้าวักิตแต่าบวงจ้าก็ยจะขวดอ๋อกค่นี่ค่ะก็จะได้นะวะแซ่บนะพี่น้องให้ไปบวแซ่บเดี๋ยวมึงไปกินพวกเจ้าก็ว่าไอ้เกิดพอจะมาละเอิ้นไปพอขับดูดกดมาแล้วเจ้าแห่งกวนหมู่มึงทำหลังนี่แลเลยเจ้าคขำแต่ว่า ด่กุญแะเส่ปากตัวเองใช่นี่งเสียมเนาะพ่ออะรกินสองันหนึ่พ่อละรรุ่นฮอนเออปูฟ้ามันทะด้กินสิเบสสิเจะากวนขนาดน โอ้มะม่วงจะมาแน่นีมันเหี่ยวปาดข้าจตงปาดอันใหญ่ๆมันึงเต็มปากปาดในหอยที่แมเอยู่เด้อตูนช้าก็ยากอแ่ปาดตอนใหญ่ที่มเช่นเชาจะอยู่นนี้หอยอ่บอ่มันจะาอไปเ่มีผัวบ่าวจีนน่าห่วยผัวบ่าวเบ่อไปเลอึดใช่เบิ่งไม่ยากแล้วก็อยู่หุ่น mặc kịch ngại, anh nó dòng mùa sạch dòng mùa sạch dòng mùa sạch mùa sạch mùa sạch mùa không? mùa sạch mùa sạch mùa sạch sạch Vượt nào là nó sống dài mà nó ra một cái mà hãy là một cái chân một nó mừng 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 ใครก็ลลแล้วเลิกและจอยวนะพอเลยเดิไหวเมือ่อหน,น้าเคยเอามาอลนะอ้าจบแล้วมาหนีิคลิปเภาก็จะจบเพียงเท่านี้นะมีแต่ขโมยขับใจหลายทีติดตามรับทุกท่าโอเคติดตามกันคลิปต่อไป